สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เบิ่งก่อคาของขวัญใจชาวทุ่งพี่น้องจักใหญ่บ่ใหญ่สามารถนั่งเศร้าห่มได้ว่าได้นั่งเศร้าห่มเลยพุ่นพุ่นแต่ละลำมีแต่ลำใหญ่ๆนอกับนอใหญ่ๆอันนี้เป็นข่าบ้านนะครับพี่น้องข่าบ้านหรือข่าใหญ่นั่นเองนะครับ เขาจะใส่หัวของเขานี่ในการใส่ต้มใส่แกง แต่หัวลักษณะจะเป็นสีขาว ถ้าเป็นหัวอ่อนนี่จะกรอบ บ่เผ็ดแห้งแต่ว่าเน้นความหอมพี่น้องนะครับเอื้นว่าข่าใหญ่เนาะข่าบ้านนะครับ หรือถ้านออ่อนของเขานะครับพี่น้องเขาก็สามารถเอาไปปอกปอกปอกออกจะได้เนื้อในอ่อนๆนุ่มๆหนึ่งใส่ปลาหรือจะผัดจะแกงแต่สุดแต่พี่น้องจะเฮ็ดนะครับ อ่ะนะครับ ข่าก้อนนี้นะครับ ปลูกอยู่ ฝั่งสระอยู่ฝั่งน้ำนะครับพี่น้องนะฮะถ้าไปเราจะเห็นจะเห็นสระน้ำเท่านั้นนะครับ โดยสภาพของดินนะครับเป็นขี้ดินดากนะครับพี่น้องอ่ะเบื้องข้างหลังเนี่ยขาวขึ้นเลยนี่นี่ขี้ดินดากนะครับ แต่เป็นยังขวัญใจชาวทุ่งคือปลูกได้ก่อใหญ่ก่องามแต่ก็เนื่องจากว่าได้มีการปรับปรุงดินนั่นให้เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของคาปกตินี่คาเขาจะชอบดินกรดอ่อนๆนะครับพี่น้องประมาณ <coughs> โทษครับประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ดินลักษณะนี้นะครับจะเฮ็ดให้คาเขาเจริญเติบโตได้ดี นะครับก็ประเหมาะเคาะเออก็เหมาะเจาะกับดินขี้ดินดากซึ่งมีความเป็นกรดอยู่แล้วนะครับพี่น้องเท่ากับปรับปรุงคามันนิดๆหน่อยๆโดยการใส่ปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ร่วมกับวัตถุดิบต่างๆเช่น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกฟางข้าวใบไม้หมักมูลไก่มูลเป็ดมูลอย่างก็แล้วแต่ละ และที่ขาดบ่ได้ก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องในที่นี้ขวัญใจชาวทุ่งใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ร่วมกับ จุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อรานะครับเอิ้นว่า ราขาวหรือไมคอไรซ่านะครับพี่น้องอยู่ในนี่ อันซึ่งไมคอไรซ่าได้จากการหมักฟางเขานะครับ จะเห็นเป็นไอ้ขาวอากล่าคือน้ำกล่องฟางเอามาใส่นะครับตัวนี้นะครับจะซอย ในการ สลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินเหนียวนะครับในดินเหนียวจะมีธาตุโพแทสเซียมด้วยพี่น้องนะครับ แต่ว่าหาก พืชเอาไปใส่ได้ยากเนื่องจาก มันถูก ดูดยึดด้วยเนื้อดินนะครับเมื่อมีเสื้อจุลินทรีย์ตัวนี้เมื่อมีราขาวตัวนี้ซอยร่วมกับจุลินทรีย์ตัวอื่นนะครับก็จะเฮ็ดให้ดินเหนียวนั่นปลดปล่อยธาตุโพแทสเซียมออกมา ให้เป็นประโยชน์กับพืชเนี่ยคือเบิ่งสังเกตค่าเข้าใจสะทุ่งเนี่ยนะครับพี่น้องออกดอกออกหมากเซยนี่ นะครับนะครับคือการเฮาปรับปรุงดินให้มันได้นะครับเน้นให้ดินนั่นเป็นดินอินทรีย์หรือดินที่มีจุลินทรีย์นั่นเองนะครับพี่น้องปกติในดินเหนียวที่เป็นกรดสูงๆเนี่ยนะครับ <coughs> ความทึบของดินนะครับพี่น้องเฮ็ดให้น้ำให้อากาศผ่านยาก <coughs> นะครับเมื่อน้ำเมื่ออากาศผ่านยาก จุลินทรีย์กลุ่มที่ต้องการอากาศหรือแอโรบิกแบคทีเรียเนี่ย นะครับมันจะทำงานได้บ่เต็มที่เนื่องจากอากาศเขาบ่ถึงหันใจฝืดนะครับแต่ถ้าเฮาเสริมโดยอินทรีย์วัตถุบ่เนี่ยเพราะว่าจะเป็นแกบเผาแกบหมักปุ๋ยคอกปุ๋ย หมักฟางหมัก มูลไก่แก่ต่างๆที่เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้องจะเฮ็ดให้ดินเหนียวมีลักษณะร่วนขึ้น นะครับเฮ็ดให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นจึงส่งผลให้ค่าดูดธาตุอาหารอยู่ในดินไปใส่ได้ดีนะครับพี่น้องนั่นต้องยกผลประโยชน์ให้กับจุลินทรีย์ เพราะครับเพราะว่าถ้าบ่มีจุลินทรีย์บ่มีอินทรีย์วัตถุนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งปลูกปั๊บแล้ว เอาปุ๋ยเคมีมาห้อยเลย ห้อยแล้วพ่วนกบรดน้ำเนี่ยค่าเอาไปกินบ่ได้แน่นอนเนื่องจาก เนื้อปุ๋ยนั่นจะดูดถือดูดซับไว้ด้วยดินเหนียว เขาเอ่นว่ามันตรึงธาตุอาหารไว้นะครับพืชดูดกินบ่ได้กอดไว้เนียนติ๊กดึงไปกินก็บ่ได้นะครับแต่ถ้ามีอินทรีย์วัตถุมีจุลินทรีย์นะครับจะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารจากปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับเฮ็ดให้ ปุ๋ยนั่นปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชได้กินเต็มที่เนื่องจากจุลินทรีย์เป็นตัวซอยนะครับนั่นต้องยกผลประโยชน์ให้จุลินทรีย์คือว่าไป นะครับพี่น้องปลูกพืชยังก็แล้วแต่นะครับพี่น้องอย่าปะสิ่งมีชีวิตในดินหรือจุลินทรีย์นะครับพี่น้องเช่น ทุ่งหญ้าที่คนใจเสื้อทุ่งว่านหญ้าเส้นนี้นะครับก็ได้ว่านปุ๋ยคอกมักที่มีจุดผสมจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงเรียบร้อยว่านไปนะครับหญ้าเริ่มเขียวงามแล้วนะครับพี่น้องถ้าไปว่านแต่ปุ๋ยเคมีซื่อๆโดยบ่มีจุลินทรีย์ร่วมนี่นะครับ การที่พืชจะเอาปุ๋ยไปกินนั่นก็เป็นไปได้ยากเนาะนะครับ <coughs> เอาท่านใดที่ สอบถามมาว่าที่ดินดากดินเหนียวปรับปรุงยังไงที่กินก็ นำเสนอไปหลายเที่ยวแล้วนะครับพี่น้องแต่พี่น้องก็ยังโทรมาถามกันกุบอยู่ว่า ปรับปรุงยังไงห้องคอยดิน จกสาไม้ปลูกกล้วยก็เลี้ยงแอะแมะปลูกข้าก็แข็งแงงปลูกมักพริกแข็งแล้วเลยเนี่ยมักพริกคนใจเสาทุ่งนะตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยก็ยังเป็นหมากให้ได้กินอยู่ครับเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าปรับปรุงดินได้พี่น้องนะครับปรับปรุงดินได้นะ อ่ะนี่เนื้อดินนี่นี่สังเกตนี่นะครับคนใจชาวทุ่งช่วงนาแล้งนะครับมีไอ้ ฟางเขา เหลือหลายเขากับฟางมะกบ ลดน้ำตามแล้วก็ลดด้วยจุลินทรีย์เดี๋ยวฟางเขาแล้วนั่นก็จะค่อยๆย่อยสลายแล้วก็แทรกไปตามเนื้อดินเฮ็ดให้คาเขาสามารถแท่งขึ้นได้หัวบักไงอยู่นี่ ขุดแยกไปเท่านึงเลยพี่น้องนี่มี อ่าเพื่อน แฟนคลับมาเยี่ยมอยากได้ไปปลูกเนี่ยก่อนใหญ่ๆใส่คนใจชาวทุ่งง่ายให้ง่ายให้นะครับพี่น้อง นางเอกจมฟู่ฟู่เลยไฮโพดไฮโพปานพาเวทนะท่านว่า <laughs> นะครับ และสุดท้ายมันก็ จะเริ่มเติบโตขึ้นมาไหมพี่น้องแต่กว่าคือเขานี่ยังมีร่องรอยการขุดอยู่นี่ขุดปั่นมูนะครับในคือรถไถรถมัน นะครับนางเอกใจหายวาบเลยย่านดับแต่สุดท้ายมันก็ขึ้นมาใหม่เนื่องจากเขามีการปรับปรุงดินอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับหลายท่านสงสัยว่า คายอย่างคือโพดโพดจนสามารถนั่งเศร้าห่มได้ก็สูตรก็ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกเนาะพี่น้องเนาะในกรณีที่ เป็นดินโจกใหม่ดินขุดขึ้นมาใหม่ๆนี่ขาวแข็งแรงนี่นี่สมๆดินเปรี้ยวๆนี่นะครับการเจริญเติบโตของพืชบ่ดีการ ทำงานของจุลินทรีย์ก็บ่พร้อมเนี่ยนะครับเมื่อเฮาปรับปรุงได้นะครับ เน้นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายได้ดีในธรรมชาตินะครับพี่น้องเฮ็ดให้จุลินทรีย์มีแรงอาหารมีแรงอาศัยนะครับพร้อมกันนั้นกับปรับปรุงโครงสร้างของดินไปนำ ปรับปรุงด้านกายภาพด้านโครงสร้างนะครับพี่น้องส่วนด้านความเป็นกรดเป็นด่างนั่นนะครับพี่น้อง ถ้ามันเป็นกรดก็เฮาก็แก้ไขด้วยวัสดุปูนเนาะนะครับ เรื่องดินที่จะเป็นด่างนั่นก็โอกาสที่จะด่างก็ยากอยู่หรอกเพราะว่า ตรงนี้นะครับบ่มีแรงเกลือบ่มีแรงน้ำเค็มนะครับพี่น้องก็กับบ่มีโอกาสนะครับ ส่วนมากจะมักจะเป็นกรดซะมากกว่านะครับแก้ไขกันง่ายๆคือวัสดุปูนนะครับพี่น้อง นะครับ แต่ละกอพี่น้องเอ้ยกอกอค่า นะครับอ่ะท้ายพี่น้องเบิ่งหน่อยหลายกออยู่นี่พี่น้องกอค่าเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเลาะเบิ่งกอค่านะครับการปรับปรุงการลักษณะเดียวกันนี่แหละเฮ็ดให้ค่าเจริญเติบโตเนาะ เอาสำหรับกอนี่เป็นข่าเหลืองป่ะนี่พี่น้องนะครับ ข่าเหลืองที่ได้มาจากภาคใต้นะครับพี่น้องเนี่ย นะครับกำลังงามเลยนะครับได้มาเงาเดียวนะครับปลูก แล้วก็ปรับปรุงดินแบบที่ขวัญใจชาวทุ่งเบ้าถึงเนี่ยนะครับแต่ก่อเลยอันนี้เป็นข่าเหลืองนะครับพี่น้อง เป็นข่าที่มีราคาแพงนะครับ ข่าเหลืองนี่เห็นบ่แตกก่อเลยนะครับนี่ ข่าเหลืองเนาะนะครับปลูกสูตรเดียวกันเลยนะครับ ส่วนผู้ข่าไง อันนี้ข่าเหลืองครับพี่น้องนี่ลำต้นสีเขียวๆนี่นอกมากก็เป็นนอสีเขียวหัวข้างในเป็นสีเหลืองเอื้อนข่าเหลือง อันนี้ก็อีกกอนึงนะครับพี่น้องกอนี่ขวัญใจชาวทุ่งได้มาปรับปรุงให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เรื่อยนะครับ อันขี้โก้เลยขี้โก้จิ้งเหลน นะครับนี่ นะครับเบิ่งออกมาเนียนติ๊กเลยพี่น้องงอ นะครับนี่ปรับปรุงนะครับมีฟางข้าวมี อินทรีย์วัตถุนะครับดำๆนี่ก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ใส่ไปนะครับพี่น้อง นะครับส่วนดินนี่ก็เป็นดิน ก้นสระที่ขุดขึ้นมานั่นเองนะครับ เฮ็ดให้ ต้นไม้บ่อยากงามแต่ถ้าหากเข้าปรุง เฮ็ดให้ดินนั่นมีชีวิตชีวามีจุลินทรีย์มีอินทรีย์วัตถุนะครับ การที่พืชจะเอาปุ๋ยไปใส่ในก็ง่ายขึ้นเนาะนะครับ ครับส่วนทั้งพุ่น เต็มใจโซ่นั่นก็คือ มักลิ้มไม้นะครับพี่น้องมักลิ้มไม้อ้าวมันออกดอกแล้วบ่หัน เพกาเตี้ยนะนะครับพี่น้องนี่ นะเริ่มเห็นซ่อมดอกแล้วเนี่ย นะครับตะกี้ก็เหลืองไอ้แม่ไอ้แม่ขึ้นกันนะครับพี่น้องเพราะ ปรับปรุงดินดีขึ้นปรับความเป็นกรดเป็นด่างดีขึ้นกัน ดังที่พี่น้องเห็นนะเริ่มเห็นซ้อดอกแล้วอ้าวใกล้สิได้ซุปแล้ว หมากลิ้นมะลิ้นไม้หรือ เพกานะครับพี่น้อง เอาบัดนี้ก็อวยไปทั้งพุ่นผู้ สีเขียวๆตะหมอบเต็มแม่จุปลากล้วยนะครับคันหน้าใหญ่เนาะนะครับ กับปรับปรุงดินสูตรเดียวกันเพียงแต่ว่าซุมนั้นบ่เปลืองอินทรีย์วัตถุปานใดเนื่องจากว่ามีแต่หนาดิน บ่มันขี้ดินดากขึ้นตรงนี้นะครับพี่น้องกำลังงามเนาะทายพี่น้องเบิ่งอยู่หมักโม่นอนโคโลกิเลียอยู่ นะครับอ่ะคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้บัดนี้คลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งในพี่น้องเด้อนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ สอนได้หมักริมไหม้แล้วมันจะได้กินแล้วพี่น้อง กับก่อคาทั้งหลังเนาะ ปิดจังได้ล่ะ อ่ะปิด